สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องทักทายพี่น้องยามเช้าครับผมพามาเบิ่งบรรยากาศเต้ยลาแล้วหลังเต้ยลาครับ เออสามสาวเจ้าก็ <laughs> อะไรอ่ะ ได้อะไรกินน่ะ ไว้ breakfast เหรอ สวยค่ะหน้าสดยังสวยเลย
ร้อย
หน้าสดยังสวยอ่ะงงมาก
นี่เหรอพี่ น้าสองเหรอ
ทั้งสองทั้งสามเลยนะสามทั้ง
ไม่มาเนาะ
ว่าไงอ่ะ
อาหารว่างแค่ตอนเช้า
อะไรนะ
อาหารว่าง
อาหารว่างยามเช้าติโอ้โห ก็สิจบเจือแท้เนาะ
รูดมานี่รูดมานี่
มาบ่โลดบ่โลด
รูดแล้วเนาะจะเหลือ
บ่ล่ะเขา ผมธรรมชาตินี่มาบ่ได้
เขาจะมาดอก
เป็นไงบ้างวันนี้หมานไหม
ไม่มาเลย
ฮะ
หมานบ่มื้อนี่
ก็
ได้เรื่อยๆหรือเปล่า
มาเรื่อยๆอ๋อเรื่อยๆงงมาก
บ่ขออย่างหรอก
ทำไม
ขอกำลังใจกับพ่อค่ะ
โอ้ยอย่าส่งไก่แล้วอย่าส่งไก่แล้ว
อ๋อเขามั่นใจเด้เขานี่สว้ยใสนี่เออนี่
โอ ย
กล่องชัดครับ เตยลาแล้วพี่น้อง แจ้งคักมื้อนี่ ลงโบะลงอันตมบ่
ฮะ
ลงตมจะบาดบ่
ไม่ไหว
อ๋อเหรอ
อ่า
อ๋อเหรอไม่ละอ๋อเฮ้ยแล้วไงล่ะ
น้ำ
ลงตมไหมอ่ะ ลงโคลนสักครั้งหนึ่งไหม งงมาก เบือนไปต่อเมื่อแรงโยบ้านปริง อำเภอท่าตูมจังหวัด สุรินทร์ใช่ สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ อะไรนะ
ท่าตูม
อ๋อท่าตูมใช่
มาได้เด้อ มาให้กำลังใจกัน
เออใช่ใช่
ปิดวงแล้ว
เนาะอีกไม่กี่งาน อีกแค่ 4-5 งานเอง
หกงานหกงาน
ใช่ไหม
7 งาน
ไปแล้วเดี๋ยวพาไปเบิ่งข้าวเจ้าก่อน ลงหาดแล้วพี่น้อง เอาเดี๋ยว ไม่ได้นะ ไม่ได้มาสิเดี๋ยววิมาไม่ทันช็อตเด็ดนะเอา มันมีภาพนะเมื่อกี้ ตกโอ้ยมาเปิด
ขออนุญาตนะคะพอดีว่า
เมื่อกี้มาไม่ทันช็อตเด็ด เต็มตรงนี้เลย
ใครอะพี่ ตุ้มหมูตุ้มหมู
โอ้โห <laughs> เป็นไงบ้างอ่ะ
ร้อนมาก
ว่าไงอ่ะแม่ อุ้ยไม่ได้อ้วนเขาเรียกอวบระยะสุดท้ายเฉยๆ
แล้วบอกมาอีนั่ง
เขาจะไปใส่แม่
เออ
เอาแม่เจ้าภาพ
ไม่รู้จักนะเนี่ยเอามาเบิ่งหมอลำอยู่
<laughs> สวัสดี มาไหมครับ
ผ่าข้ามือเดือออกจาก
Morning teacher
<laughs> กสิจำได้ซ้ำนี่แล้วเนาะคิดว่า <laughs> ชื่อได้ซ้ำนี่ล่ะ
เรียนมาสับนี้
เรียกว่าซ้ำนี่ไหมวันนี้เชียกับ thank you
Thank you teacher
<laughs> thank you ที่เชียร์สนัดจบเลย ฟ้าแจ้งคักมือนี่
กี่โมงแล้วอ่ะ
หกอุ้ยยังไม่6 โมงแล้วนี่
ยังเหรอ
ใช่
นึกว่า6:30แล้วนะเนี่ย
ไม่ล่ะเมา ไม่ยืนหรอกอ๋อน่ากลัว นี่ไงฝนตกเตาออก
อุ้ย แอดมินแรงจัง
ไม่แรงหรอก หมานว่าพี่หมานอยู่ป่ะพี่
อืม
พี่ สวยอยู่ได้ล่ะ
สวยอยู่
แมนสวยอยู่ไปเอาหนานี่ล่ะไปอ้ายอะไรอ่ะเอาหนานี่ไปอีกงานหนึ่งเด้อ
ไม่ว่า
เอาเก็บไปสุรินทร์ไง
หรอ
โดย
มันสวยใช่ไหม
อะไรนะ
สวยมันบอก
เนี่ยสวยอยู่นิดนึง
โอ้ย
สวยอยู่นิดนึง
นิดเดียวนิดเดียว
ใช่ใช่ใช่ กำลังเก็บของพี่น้องครับเตรียมตัวเดินทางบ้านปริงตำบลบาก อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ สู้ๆนะคุณพ่อ
ลุยจมต่อครับ
ลุยตมต่ออีก
ครับ
หน้าฝนเนาะว่าบ่ได้ กินบ่ทันแล้วอยู่ห้องยางอ้อมรอบหนึ่งกับกินบ่ทันแล้วอยู่แหมมาม่าห่อเดียวแหมกินลีลาเหลือเกินนะ
ไม่ใช่เขาเน้นคุยไงแต่ว่าอันนี้ก็คือของว่างขบเคี้ยว
อ๋อเน้นคุย อ๋อ <laughs> ของว่างจริงๆอ๋อเขาเรียกขบเคี้ยวใช่ไหมเออ
กริบแบบเนี้ยเออ
เดียวดิ
พูดดีนะ
กินกินอันนั้นไม่ได้เขาจะมุมมาแบบ
อ๋อต้องกินแบบคำเล็กๆแบบราดนิกูลใช่ไหม
เราก็กินไปด้วยคุยไปด้วย
แต่วิธีกิน
อืมแต่ว่าพอเวลาคนหันหน้าไปก็กรอกเข้าปาก
อ่าสอน โอ้ย
เลือกกินเลย
เวลากินเตะอ๋อ
เลือกกินทีละเม็ด
ขอความจริงกันนะขอแบบความเป็นจริงไหม
อุดรแฮมเติร์กเนี่ยมาเลยตันตะวัน
ต้องเลือกกินที่ละเม็ดมันเป็นอย่างนี้แขวบ่มีอ่ะ
<laughs> อ๋อยำบ่ได้อันอุ้ยพี่อย่าว่าแห้งหลาย
แล้วมันเข่า
อืม
ห้องอ่ะนะ
มึงกันหนาว
เออมันจะหลุดมันจะเลย
ถ้า
อัน
คอง
บอถ้ามันปักห้องนี่ที่ยังเลย
บ่แม่นไหนบ่แม่นไหน
มัน
ชมไหม
<laughs> ออกมาได้
มาเข่าห้อง มันอย่างประทัน
เออ ห้องแขวนะเขาต้องสมมติ
ยิ้มสยามจะตาย
อืม
เห็นไหมขนาดกินปกติเขาต้องเอาใจปากแบบมันเยอะเราแค่แค่ปากเลย
<laughs> อุ๊ยพี่เติมแรงมาก อย่าแกล้งกันติล่ะ
ค่อยๆค่อยๆกินให้มันละลาย
เออค่อยๆเคลิ้มๆกินเคลิ้มๆแม่น
ยังไม่ต้องเฝ้าอย่าง
อมไว้หลายๆอมไว้ก่อน
บริการเดี๋ยวมัน
อมไว้
เออ
ชั่วโมงนึงไหนห้อยนะ
<laughs>
มันได้อุ่มเอาเนาะมันบ่ละลายจักเทื่อหยังก็บ่ได้
อืม
อุ่มบ่น้ำอันนั้น
มื้อหลังก็ผสมน้ำกินนำซะ <chuckles>
ผสมน้ำก็ต้องเฝ้าอื่นเด้
เป็นหยัง
เอ้าคันบ่เฝ้าอื่นน้ำออกเขียวเบิด
ว้าย <laughs>
เก่ง
อุ่มก็ได้เหรอ อันถามแน่
แรง
แนวกินยามกินข้าวน้ำมูเนี่ยกินนั่นยามสดจังสิท่านได้สดท่านหมูจักเที่ยวบ่
โอเคครับ
บ่แม่นได้กินแต่ตอนติ
ก็ไม่ได้สว่างสุดเลย
ทัน
เอา
ถ้าพี่ไปได้ค่ะได้เอาอยู่
<laughs> เออเคยเห็นคลิปบ
ปาพี่
่
นี่บอกก็เห็นคลิปฮะ
ปาด
คลิปดังจะตายใน TikTok น่ะ
คือเอาอยู่ ห้องเขียวนี่อันน้ำแกงจะว่าเหี่ยวมาเบิด
<chuckles> ตะแคงเอาเด้ต้องมีเทคนิคต้องมีเทคนิคพิเศษแม่นเออเอา
ตอนเที่ยงเหรอโอ้ มันมีเทคนิค
เออสิมาธรรมดาไก่กาเป็นดาราได้กินธรรมดามันสิได้เนาะ
ไม่อาหารมาหิวเข่า
อะอ๋อ
กินให้หลาน
ไปแล้วกินซอสเข้าไปแล้วต่อไป
เออ ปิ้งกอกปิ้งไก่มื้อนั้นโอ๊ยไม่โด มื้ออื่นบ้านเจ้าของติบ่แม่นไทเอ้าอีสานใต้เด้ แน่นอนอีหลีแน่นอนอีหลีพี่น้องแจ้งคักแจ้งแน่ครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่มอบให้กับทีมงานศิลปินภูไทมื้ออื่นมื้อแลงนี่ล่ะพ้อกันท่าตูมครับสุรินทร์ ถิ่นช้างใหญ่ เจอกันคืนนี้ครับพี่น้อง แจ้งคักแจ้งแน่ ท้องฟ้าสวยมากเลยอะ ท้องฟ้าสวยงามอร่ามริ้วมาก <laughs> มันหลอนหลอนยังไงมันหลอนหลอนนะเสียงนี้นะ
รีบ บอกตาม่วงก็ยังไงซับเกาแต่เก
<chuckles>
มันเพกตาขึ้นมาตาเข้มคักแน่
อันนี้ไม่ได้โรบอกม่วงเด้อค่ะ
รีบ
สีน้ำเงิน
อืม
รีบ
<chuckles> งงมาก